หญิงสาวพยายามหนีไปกับคนรักแต่ชั่วพริบตา เธอก็ตกลงจากสะพานสู่หุบเหวลึกทุกคนคิดว่าเธอตายไปแล้ว วันต่อมาเธอกลับมาหมู่บ้านแต่ไร้ความทรงจำหรือแม้แต่ความสามารถในการดูแลตัวเอง แม่ผู้กระหายเงินจากการแต่งงานรีบเรียกผู้เชี่ยวชาญแมลงกิงโกะมาทันที สภาพร่างไร้สตินี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับกิงโกะเขาสังเกตเห็นเส้นประหลาดเส้นหนึ่งงอกจากศีรษะหญิงสาว แต่ขณะเขาจะจับมันเขาตระหนักว่าแมลงสิงเข้าไปในร่างของเธอแล้ว การนำมันออกมีโอกาสสำเร็จเพียงน้อยนิด แม่ผู้ไม่แยแสต่อการรอดชีวิตของลูกสาวเร่งให้กิงโกะรีบลงมือ ถ้าหากพลาดกำหนดวันแต่งงานกับเศรษฐีลูกสาวเธอจะหมดราคาค่างวดทันทีด้วยความจนใจกิงโกะจึงออกไปข้างนอก เขาพบกับชายหนุ่มคนรักของหญิงสาว ชายหนุ่มเล่าว่าพวกเขาเติบโตมาด้วยกัน แต่แม่ผู้โลภของหญิงสาวต้องการให้เธอแต่งงานกับชายรวยในเมืองเป็นคนรับใช้ พวกเขาจึงวางแผนหนีตามกันในคืนนั้น ทว่าบนสะพานเดียวที่ออกจากหมู่บ้าน หญิงสาวตัวแข็งทื่อก้าวขาไม่ออก ในจังหวะนั้นเองเธอก็พลัดตกลงไป กิงโกะเข้าใจสาเหตุแล้ว ชายหนุ่มยังพูดถึงตำนานท้องถิ่น สะพานคืนเดียวที่ปรากฏในหุบเขา 60 ปีก่อน ชาวบ้านมองว่าเป็นเรื่องผีสาง แต่กิงโกะสังหรณ์ว่าอาจเป็นฝีมือแมลง เมื่อเขาเข้าไปในหุบเขา เขาก็ต้องตะลึงกับฝูงแมลงเถาวัลย์สีขาวคล้ายเส้นด้าย พวกมันเปราะบางเมื่อถูกดึงทางหนึ่งแต่แข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าเมื่อดึงอีกทาง พวกมันชอบแสงแดดและจะสิงสู่ร่างซากสัตว์เพื่อไต่ขึ้นจากหุบเขา เมื่อพวกมันสะสมพลังงานเพียงพอ พวกมันจะทิ้งร่างพาหะและไปรวมตัวกันที่แสงจ้ากว่า สะพานคืนเดียวคือทางผ่านชั่วคราวของพวกมันที่ก่อตัวระหว่างการอพยพใหญ่ ไม่มีร่างสัตว์ใดหลงเหลือในหุบเขา กิงโกะตระหนักว่าแมลงพวกนี้สิงสู่แต่ซากศพเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าคนรักของชายหนุ่มตายไปนานแล้ว สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าตอนนี้เป็นเพียงร่างกายที่ถูกขับเคลื่อนด้วยแมลง ชายหนุ่มเงียบไปนาน เขาไม่ร้องขอให้ชุบชีวิตหญิงสาวอีก ขอแค่ให้กิงโกะยื้อร่างไร้วิญญาณเธอไว้ คืนนั้นกิงโกะพักในกระท่อมบนเขาของชายหนุ่มเพื่อเฝ้าดูใกล้ๆ ชายหนุ่มตัดขาดครอบครัวมาอาศัยที่นี่เพียงลำพัง คืนนั้นแม่ของหญิงสาวเอาขวานทำลายสะพานทางออกเดียวของหมู่บ้าน รุ่งเช้าสะพานก็หายไป เห็นรอยยิ้มเยาะเย้ย กิงโกะเข้าใจว่าเธอกำลังขังเขา บีบให้เขากำจัดแมลงในตัวลูกสาวของเธอ กิงโกะเข้าไปในป่า เขาพบกวางตัวหนึ่งถูกแมลงสิงสู่ และมันก็รีบวิ่งออกไป ทันใดนั้นหญิงสาวก็ลุกขึ้นเดินเข้าป่าตรงไปที่สะพาน ชายหนุ่มเห็นเข้าก็คว้าตัวเธอไว้ เขาจ้องมองดวงตาที่ว่างเปล่า เขาโทษตัวเองพร้อมบอกว่านี่ไม่ใช่คนรักของเขาอีกแล้ว แต่แล้วจู่ๆแมลงก็ออกจากร่างเธอ พวกมันอพยพไปรวมกับฝูงไปยังที่ที่มีแสงแดดมากกว่า และหญิงสาวก็จากไปอย่างแท้จริง กิงโกะบอกชายหนุ่มถ้านายอยากออกจากหมู่บ้าน คืนนี้อาจเป็นโอกาสเดียวที่เหล่าแมลงมารวมตัวกันก่อตัวเป็นสะพานคืนเดียว ด้วยความมุ่งมั่นชายหนุ่มเดินตามกิงโกะขึ้นไป แต่เมื่ออยู่กลางสะพานเขาคิดถึงหญิงสาว กิงโกะเตือนว่าอย่าหันหลังกลับไป เพราะสะพานจะขาด แต่ชายหนุ่มไม่อาจก้าวต่อไปในความโศกเศร้า สะพานให้ความรู้สึกเหมือนร่างหญิงสาว หากไม่มีเธอเขารู้ว่าไม่อาจใช้ชีวิตต่อไปได้ กิงโกะตะโกนว่าอย่าเดินกลับ แต่ชายหนุ่มไม่ฟัง ถอยหลังกลับแล้วร่วงลงไป กิงโกะออกจากหมู่บ้านไปเพียงลำพัง ส่วนชายหนุ่มก็กลายเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณอยู่ในหุบเขาตลอดไป